ในวงการธุรกิจตรงนี้เศรษฐกิจโอเค มีโดยมีขาย
เข้าเลยค่ะ เข้าเลยค่ะ
ลักษณะแบบนี้ ลักษณะแบบนี้อยู่ประมาณหนึ่งคันนะครับ เป็นรถสามตัน แต่ก็เป็นรถที่ครับ ใช่ครับเป็นโตโยต้าเนี่ยฮะแล้วก็มีมิตซูอีกเนี่ยนะครับเป็นตรงนี้เลย ได้นะครับ มีมีท่านใด พบเจอก็ช่วยแจ้งเบาะแสนิดนึงนะครับ นะฮะเป็นยี่ห้อมิตซูครับ ท้ายนะครับ เนี่ยครับตูดมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ที่หายลงไป สองคันยังยังไม่ทราบว่าไปอยู่ตรงไหนนะครับ เป็นรถมิตซูแต่เป็นเครื่องดีเซลด้วยเป็นเครื่องดีเซลเป็น สองจุดห้า ตัน ที่หายไปสองคันนะครับ อันนี้คันที่หนึ่งเป็นมิตซู สามจุดห้า ตัน นะครับที่เขาที่เขาเช่าไป คันที่สองนี่เป็นยี่ห้อโตโยต้า หนึ่งจุดห้า ตันนะครับ คันที่สามก็เป็นโตโยต้าหนึ่ง หนึ่งจุดห้า ตันเหมือนกัน คันที่สี่นี่เป็นรถไฟฟ้าโตโยต้านะครับ รถใช้แบตเตอรี่ คันที่ห้า เป็นรถดีเซลห้าตันนะครับรถคันนี้สภาพค่อนข้างใหม่ คันที่หก เป็นชื่อของเขาเลย
คาดว่าตอนนี้เขายังจะน่าจะยังอยู่ในพื้นที่แถวนี้ไหมคะ
ก็ยังอยู่ในพื้นที่นี่แหละครับ น่าจะอยู่ยังอยู่ในประเทศไทยนี่ครับยังหนีไปไหนไม่ได้ ตอนนี้กำลังมีหลายฝ่ายกำลังตามอยู่นะครับแต่โทรศัพท์ตอนนี้ติดต่อไม่ได้แล้วครับ ก็คือเขามา มาเช่ารถที่บริษัทนะครับบริษัทเรานี่เป็นบริษัทรถเช่าเป็นรถรถโฟล์คลิฟต์ตามด้านหลังที่เห็นนี่นะครับ แล้วก็เขามา ตอนแรกมาทำเป็นเช่านะครับเช่าแล้วก็ไปส่งที่โรงตามโรงงานนะครับ พอเช่าเสร็จ เขาก็เอารถเราเนี่ยไปขายต่อทอดตลาดอีกทีหนึ่งนะครับเป็นลักษณะประมาณนี้นะฮะ ซึ่งการเช่าโฟล์คลิฟต์เนี่ย เราต้องไปเราต้องไปส่งเขาตามตามโรงงานสถานที่ต่างๆตามโกดังตามอะไรอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีผู้เสียหายหลายคนเขาเอาไปส่งให้ที่โรงงาน แล้วก็เอารถที่โรงงานอีกคันหนึ่งไปขายต่อเป็นทอดทอดทอดไปนะครับ เป็นประมาณนี้นะครับผม แล้วก็มีรถของผมเนี่ยฮะได้รับความเสียหายประมาณสิบหกคันนะครับ ตอนนี้กำลังตามอยู่ ก็รู้เบาะแสได้ได้ขึ้นมาบางส่วนนะครับ เป็นประมาณนั้นครับผม
มูลค่าความเสียหายโดยรวม
มูลค่าความเสียหายโดยรวมอยู่ประมาณ สิบ ล้านบาทครับ ผู้ก่อเหตุรู้ตัวครับ มีบัตรประชาชน มีที่อยู่ตามบัตรประชาชน เราให้คนไปสืบดูแล้วว่าก็มีบ้านมีมีมีบ้านมีที่อยู่เป็นหลักแหล่งนะครับ แต่ยังไม่เจอตัวเขานะครับ ทางตำรวจตอนนี้กำลัง รวบรวมหลักฐานเพื่อจะดำเนินการออกหมายจับต่อไปนะครับผม